ลักษณะนิ้วก้อยของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออกคุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้า ความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเอง สามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มผู้คนที่มีความสามารถเก่งกาจในหลายๆด้านอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาอาจารย์ นักเทศจากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือ สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ คุณมีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกต คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอ ดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณเมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตายคุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดีแต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัด เรียกง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่มีความรักแบบเว้นระยะ หากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรัก คุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ และด้วยที่คุณเป็นคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึก คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก ลักษณะนิ้วมือที่มีนิ้วกลางยาวกว่านิ้วนางและนิ้วชี้โดยที่นิ้วนางและนิ้วชี้มีขนาดเท่ากันหรือใกล้เคียงกัน และขนาดนิ้วก้อยยาวกว่านิ้วหัวแม่มือ รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่า มือของวิศวกร หรือ มือของช่างเทคนิค รูปแบบนิ้วนี้จะแสดงถึงความภูมิใจในตนเอง มีความทะเยอทะยานสูงคนที่มีความมั่นใจในตนเองสูง กล้าแสดงออกและชอบความเป็นอิสระชอบอาชีพงานที่ต้องใช้จรรยาบรรณในการทำงาน มีนิสัยทำงานด้วยความมุมานะ เมื่อนิ้วนางและนิ้วชี้ที่ยาวเท่ากันบ่งบอกว่าคุณมีแนวทางดำเนินชีวิตที่กว้างไกลครอบคลุมหลายๆด้านของอาชีพการงานและแสดงถึงความเป็นคนที่มีความสมดุลมีแนวทางการใช้ชีวิตที่กลมกลืนสอดคล้องกับบุคลิกนิสัย นอกจากนั้นรูปทรงมือลักษณะนี้ยังเหมาะสำหรับอาชีพที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการลงมือปฏิบัติงานจริงและใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่นงานทางด้านวิศวกรรมนักวิจัยทางวิทยาศาสตร์การออกแบบกราฟิกหรือสถาปัตยกรรม ซึ่งคุณจะมีรูปแบบการจัดการสิ่งต่างๆหรืองานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสมคุณอาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความมั่นใจมีความกล้าแสดงออกและมีความเป็นอิสระของตัวเองเช่นนักแสดงนักร้องผู้ประกอบการ นักการขายการตลาดหรือสาขาอาชีพที่ต้องใช้แนวความคิดเชิงกลยุทธ์และการมีมุมมองภาพขนาดใหญ่เช่นการเป็นผู้จัดการการให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษา นอกจากนั้นคุณอาจมีความเป็นเลิศในตำแหน่งผู้บริหารในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามวิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง